สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ หลวงพ่อสวัสดิ์ภู
สาโร
มิสาโรแห่งวัดป่าแสงวัดนาอุดม
อุดม วัดป่าแสนอุดม
วัดป่าแสงอุดมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของพี่ใหญ่ดงดินแดง
ครับ
ครับพี่ใหญ่เล่าก่อนปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นตอนที่พี่ใหญ่เป็นอาจารย์อยู่ไหนครับ
เป็นอาจารย์อยู่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว
ครับ
นะครับ
ยังไงครับ
เมื่อก่อนนั้นนะครับผมสอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้วเนี่ยก็
สอนภาควิชาอะไร
ภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์
ครับผม
ครับ ส่วนใหญ่ก็ งานหลักก็คือ ทำเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์
ครับ
นะครับพาเด็กทำหุ่นยนต์เพื่อที่จะเข้าไป แข่งขัน เข้ารอบต่างๆนะครับครับเพราะว่าต้องทำ
โลโบ อ่า
qualify รอบก็คือ ของหุ่นยนต์ ABU
ตอนนั้นฮิตมาก
ฮิตมากก็เป็น
ทุกวันนี้ยังฮิตอยู่
ทุกวันนี้ก็ยังแข่งกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องโควิดก็เลยไม่ได้แข่ง
ครับ ครับ
นะครับก็แข่ง ABU เนี่ยเป็น โจทย์เป็นภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะครับก็จะแข่งกันหมดเลยประเทศต่างๆแต่เขาจะเอาที่หนึ่งของประเทศไทย
ครับ ครับ
ไปแข่งนะครับ คราวนี้ประสบการณ์ของหลวงปู่สวัสดิ์เนี่ย มันก็มีอยู่ว่านะครับครั้งหนึ่งเนี่ยผมพาทีมหุ่นยนต์เนี่ยไปแข่ง ที่จังหวัดอุบลราชธานีโดย
มหาลัยหรือราชภัฏ
มหาลัย
มหาลัยอุบลราชธานี
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เป็นเจ้าภาพก่อนที่เขาจะแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยที่เมืองทองเนี่ย
อ่า
เขาจะมีการทดสอบสนามกันก่อนก็คือแข่งกันนอกรอบก่อนนะครับครับก็
อ่า คัดตัวว่าคัดตัว
ครับตัวก็คือ เขาก็มีรางวัลให้นะครับมีรางวัลให้มีถ้วยให้
ครับ
เมื่อปีพ.ศ. 2016
ครับ
ก็ประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็นำทีมไปแข่งที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
นะครับเราก็ไปแข่ง2ทีม
ครับ
นะครับ พอแข่งไปรอบแรกเนี่ย เราก็ไปแข่งก็มีทีมเข้าไปแข่งกันมากมายนะครับทีมดังๆเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะครับ
ดังๆเช่น
เช่น ทีม เคยอดีตแชมป์ประเทศไทยมานะครับ
คือ มหาลัยอะไรพระจอมเกล้าธนบุรี
อย่างเช่นทีมถ้าเป็นเทคนิคก็คือเทคนิคของสกลนครพวกทีมนายฮ้อยทมิฬอย่างเงี้ยนะครับเคยไปแชมป์ประเทศไทยก็แล้วก็พวกทีมพระนครเหนือ
ครับ ครับ
นะครับพวกนี้ก็ เข้าไปแข่ง
ครับ
นะครับครั้งนั้นเราก็ไปแบบ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับโนเนม
โนเนม ไปอย่างนั้นแหละ
ไปงั้นแหละไปอยากเที่ยว
ไปเพื่อไปร่วมกิจกรรม
อยากเที่ยว
ครับ
นะครับก็ไปพอไปแข่งวันแรกนะครับก็มีทีมอยู่ประมาณสัก40กว่าทีมที่เข้าไปแข่ง
ครับ
ทั้งระดับ
ดังดังดังทั้งนั้น
ต่างๆนั้นมหาลัยอะไรก็ไปลองกันดู
ของอาจารย์นี้พี่ใหญ่เนี่ยถ้าอยู่ก็อยู่ระดับ40เลยดิ
ครับอยู่ระดับล่างๆ <laughs> ไม่เคยเข้ารอบสักที
ไม่เคย
อาจจะเข้ารอบสองแต่ไม่เคยถึงกับ
รอบลึก
ลึกๆไม่เคยคราวนี้พอไปแข่งวันแรกผ่านไปเนี่ย
ครับ
เข้าไป16ทีมสุดท้ายทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยทั้งสองทีมสองตัว
ทั้งสองตัวเลยทั้งสองตัวอ่า
ไอเราก็เอ๊ะมันเข้ามาแล้วนี่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
นะครับ อันนี้ก็เราก็มีครูบาอาจารย์มั้งเถอะ
อ่า
ก็โทรไปหาอาจารย์อุ้ยอาจารย์อุ้ยก็
อ่า
แก มีอาจารย์ก็คือหลวงปู่สวัสดิ์ภูมิสาโรนะครับแกก็แนะนำบอกว่า
อ่า
ให้ไปหาหลวงปู่สวัสดิ์นะครับ
อ่า
หลวงปู่สวัสดิ์ท่านก็อยู่วัดป่าแสนอุดม
ครับ
นะครับก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เป่งบุญยืน
ครับจอมขมังเวท
นะครับ จอมขมังเวทเลยนะครับก็ ผมก็กลับไปว่าไปปรึกษาคราวนี้อาจารย์อุ้ยบอกว่าเดี๋ยวจะปรึกษาหลวงพ่อให้ เสร็จหลวงพ่อก็บอกว่าไม่เคยทำสักทีเกี่ยวกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์อะไรพวกนี้
ครับ
จะได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้คราวนี้แต่หลวงพ่อว่าตกลงว่าจะทำให้ นะครับจะทำให้
อ่า
ไอ้คราวนี้ก็นัดกันนะครับหลวงพ่อก็นัดไป
ครับ
เวลาให้ไปใกล้ๆเที่ยงว่าพลังจะสูงหน่อยก็ว่างั้น
ครับ
อาจารย์อุ้ยก็มารับผมตอนเที่ยงนะครับ
ครับ
ผมก็ไปนะครับไปหา หลวงปู่นะครับพอเข้าไปถึงก็โดยการนัดหมายกันไว้แล้วนะครับ
ครับ ต้องไปให้ถึงเที่ยงพอดี
ครับไปถึงเที่ยงพอถึงเที่ยงก็ เข้าไปนะครับ
ครับ
หลวงปู่สวัสดิ์ก็ทำพิธีให้เลยนะครับ
ครับ
ใช้เวลาทำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับหลวงปู่ก็เสกคาถาต่างๆนะครับลงทองนะครับให้เราลงอำนาจให้เรา
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็ ให้ตลับสีผึ้งมาหนึ่งตลับนะครับพร้อมกับนามบัตรมานะครับพลิกนามบัตรด้านหลังดูก็เป็นคาถากำกับ
ครับ ครับ
นะครับเสร็จร้อยก็ หลวงปู่ก็ตบ ที่หลังเรา3 ครั้งนะครับให้หันกลับไปทางหน้าประตูนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกเคล็ดลับว่า ให้นำสิ่งที่ให้เนี่ย ไปติดที่หุ่นยนต์
ครับ
นะครับ
เป็นสีผึ้ง
เป็นสีผึ้งไปแต้มหุ่นยนต์จุดที่สูงสุดว่าเถอะ
ครับ อ่า
แต่ห้ามคุยกับใครพูดกับใคร
อ่า
นะครับ
ใครใครทักก็ไม่อาจารย์อุ้ยเปลี่ยนอาจารย์
บอก
พี่ใหญ่เปลี่ยนไป
ครับ
ไม่คุยกับใครเลย
ไม่คุยกับใคร
อ่า
นะครับก็พอออกจากหลวงพ่อไปก็มุ่งตรงไปที่สนามแข่งขันหุ่นยนต์เลยนะครับเข้าไปถึงหุ่นยนต์ก็ทำอย่างที่หลวงปู่บอก
ครับ ครับ
นะครับ ก็หลวงปู่ก็ ทำตามนั่นก็ท่องคาถาที่กำกับไว้เสร็จเรียบร้อยทั้งหุ่นยนต์ทั้งสองตัว
ครับ
ก็ออกมานั่งดูการแข่งขัน
ครับ
นะครับ การแข่งขันก็แข่งกัน ไปอย่างดูเด็ดเผ็ดมัน
ครับ
นะครับไอเราก็ลุ้น อาจารย์อุ้ยที่ไปด้วยกันก็นั่งอยู่ด้วยกันก็ลุ้นนะครับ
อ่าครับ
ไปไปมาหุ่นยนต์ทั้งสองตัวเข้าไปรอบ4ทีมสุดท้าย
รอบสี่ทีมสุดท้าย
ครับ
อย่างไหนอย่างน้อยก็ที่สองกับที่สามแน่นอนที่สองกับที่สี่
เออ ครับที่2กับที่4ไอเราก็งงเฮ้ยเข้ามาได้ไงว่า4ทีมสุดท้ายเข้าไปทั้ง2ตัวด้วย
อ่า อ่า
คราวนี้ก็ จับฉลากแบ่งสายว่า
ถ้าเจอกันก็จบเหมือนกัน
ครับ
เขาไม่ให้เจอกันแน่นอน
ก็เจอกันเองคราวนี้จับฉลากเจอกันเอง
อ่า
พอเจอกันเองมันก็ต้อง qualify กันเอง
อ่า
คราวนี้ ก็อีกตัวหนึ่งชนะก็ไปชิงที่หนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ไปชิงที่สามนะครับ
อ่า ก็ เขาเจอกันเองเขาให้เขาไม่เขาบอกไม่ได้ก็ต้องเจอกันเอง
ก็ต้องเจอกันนะครับเสร็จ
เออไม่เกี่ยวกันกับมหาลัยเดียวกัน
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ชิงที่หนึ่งอ่ะผมต้องไปชิงกับ พระนครเหนือนะครับพระนครเหนือ
ทีนี้วิไลบ้านนอกกับพระนครเหนือเทียบชั้นกันไม่ได้
เทียบชั้นกันไม่ได้
โนเนมเลย
โนเนมก็คนละชั้น
ครับผม
<laughs> คราวนี้ก็เราก็แข่งกันไป หุ่นยนต์ของเราก็ไปด้วยความเชื่องช้ามากนะครับ
พระนครเหนือยังไงก่อน
โอไปเร็วมาก
คู่ชิงที่หนึ่ง
เขาคู่ชิงที่หนึ่ง
ละคู่ชิงที่สามไม่ต้องละไม่ต้องเล่าเราเอาคู่ชิงที่หนึ่ง
ไม่ ต้องเล่าครับ เราคู่ชิงที่หนึ่งเลยนะครับ พอไปก็ตกสะพานมาพระนครเหนือนะครับ
อ่า
หุ่นยนต์ก็ บางทีก็ช็อต
อ่า
วิ่งไปไม่ได้บ้าง
ครับ
ไอเราก็วิ่งช้าๆแต่ก็เข้าไปเส้นชัยชนะ
อ่าอ่า
เราก็งงๆเอ๊ะมันเข้าไปชนะได้ยังไงนะครับ
อ่า
ไอทีมชิงที่สามก็ชนะเหมือนกันคราวนี้ก็เข้าไปชนะทั้งสองทีมเลยทีมที่หนึ่งทีมหนึ่งแล้วก็ที่สามทีมหนึ่ง
ครับ เอ้ยทีมที่หนึ่งเนี่ยของ เนี่ยนะ อะไรเทคนิค
วิไลเทคนิคสระแก้ว
ไม่ใช่ทีมที่สองอ่ะอีกทีมที่แข่งกับใคร
ก็ทีมที่สองนี่รู้สึกว่าจะแข่ง
พระนครเหนือ
ทีมที่หนึ่งแข่งกับพระนครเหนือ
พระนครเหนือพอหุ่นยนต์ของนี่เขาเฮแล้ว
ครับ
เขาตีกองชนะแล้วเพราะว่าเขาไปถึงเส้นชัยแล้วแต่เขายัง
ครับเขาแต่เขาก็ยังลงจากสะพานไม่ได้ก็ยังไม่ชนะเหมือนรอเราอยู่งั้นนะ
อ่า อ่า
จนเราไปที่หลังเราแซง
คือเขาแหละเขาตีกองโหหิ้วแล้ว
ครับยังไงเขาก็ชนะ
อ่า
พอไปที่หลังเรากลับแซงเขาไม่เข้าเส้นชัย
ครับ
ได้เงินรางวัลมานะครับ
อ่า
ทีมชนะเลิศได้มา50,000ทีมที่สองได้มา20,000นะครับ
ครับ ครับ
ผมก็พาลูกน้องรับถ้วยรางวัล
กินหมูกระทะ
นะครับ <laughs> อันนี้ก็งงนะครับว่าเอ๊ะทีมหุ่นยนต์เราเก่งหรือหลวงปู่สวัสดิ์เก่งกันแน่
ครับ เป็นตำนานเลยนะครับ
เป็นตำนานเลย
ว่าวิไลเทคนิคบ้านนอก
ครับ
ต่างจังหวัดเอาชนะ
ครับหลังจากนั้นมาผมก็ลาออกเลย
<laughs> ยังไงอ่ะ
ว่าเอาก็แข่งมาตั้งหลายปีไม่เคยชนะนะครับไม่เคยเข้ารอบเข้าอะไร
อ่า
นะครับก็ได้ชนะที่อุบลราชธานีก็ดีใจเหมือนกัน
เป็นเกียรติประวัติแก่มหาวิไล
นะครับเป็นเกียรติประวัติ เป็นเกียรติประวัติวิไล
ณบัดนี้ยังไม่มีใครทำได้
ยังไม่มีใครทำได้
<laughs> พี่ใหญ่อย่างนี้พี่มองว่าเป็นไงในฐานะพี่เป็นครูสอนพวก
ผมก็เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อนะ
อ่า
ว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมเรื่อง ความ ต้องทำของแต่ก็มีหลายทีมที่สมัยก่อนเขาไปทำนะเขามีการแขวนภาชนะต่างๆไว้บนหุ่นยนต์เขาบอกว่าภาชนะเขาว่างั้น
เออ เออเฮ้ย
เขา เอาหม้ออวยมาแขวนบ้างอะไรบ้างแต่ แต่ละทีมนะเขาเอาภาชนะมาแขวนเราก็งงแต่ครั้นี้เราไปหาหลวงปู่สวัสดิ์หลวงปู่สวัสดิ์ให้ของดีเรามาเพราะฉะนั้น
<laughs> ทีมอื่นเขาใช้ภาชนะ
ครับแต่ของเรา
เออเฮ้ย
เออ
คือเออมันน่าคิดเนาะ
<laughs> ครับ
ภาชนะ
ภาชนะ
เออ
หลายทีมนะที่เขาใช้
หลายทีมใช้ภาชนะ
ใช้หม้ออวยไปวางบ้างเอาอะไรไปแขวนไว้บ้างเขาเรียก
เออแขวนไว้ที่หน้าโต๊ะ
ให้ภาชนะ
เออเฮ้ยเครื่องรางภาชนะอะไรก็ได้
เครื่องรางภาชนะอะไรอะไรก็ได้ แต่ผมไม่ใช้ผมใช้ขี้ผึ้งหลวงปู่สวัสดิ์
ผมเลยใช้ชื่อของปู่สวัสดิ์นะครับสร้างตำนานหุ่นยนต์ชนะ
นะครับ ครับจึงได้แชมป์มา จนทุกวันนี้นะครับ
ตรงทุกวันนี้ยังเป็นที่กล่าวขานของวิไล
กล่าวขานครับของวิไลครับผม
อาจารย์พี่ใหญ่มองว่าสิ่งเหล่านี้มันสิ่งลี้ลับพี่จะอธิบายไง
มันอธิบายยากพี่เพราะว่าเรา
อ่า
ด้วยความเราก็อยากชนะเนาะเราก็ไปตามเลิกตามยามที่หลวงปู่สั่งให้ไป
ครับ อ่า
ก็ไปทำของใส่หุ่นยนต์มาเถอะ
<laughs> คือการแข่งขันหุ่นยนต์ของทุกมหาลัยทุกวันนี้ใช้เล่นของเหมือนกัน
ก็ต้องเล่นของ
คือทุกวันนี้พี่ใหญ่คิดว่ายังเล่นของเหมือนกัน
ยังเล่นของอยู่เหมือนกันครับทุกหลายทีมก็เล่นของเหมือนกันเพราะฉะนั้น
<laughs>
ไอเราก็ พอเราทำเราถึงรู้ว่าอ๋อ มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่า ไอ้ทีมเราเองก็รู้อยู่เรารู้อยู่ว่าเรา
เราใช้เล่นของแพ้แน่นอน
ไม่ได้ทีมเก่งอะไรนะครับเทคโนโลยี
ครับ ไม่ ความพร้อมของมหาลัยไม่มีเทคโนโลยีไม่มี
ไม่มีนะครับไปเที่ยวเฉยๆแต่ฟุกชนะมาทั้งสองทีม
ไป ไปเที่ยวไปเที่ยวเพื่อที่เอาประสบการณ์เที่ยว
<laughs> ครับผม ไปดูเทคโนโลยีของคนอื่นเขาเฉยๆ
อ่า
แต่เป็นอันว่าเราได้แชมป์มา
อุปกรณ์ในการทำหุ่นยนต์ของพี่ใหญ่ยังไง
กับบ้านธรรมดานะครับเราเซนเซอร์เราก็ตัวละ200-300ไม่ได้เป็นตัวเป็นหมื่นเหมือนทีมอื่นเขาทีมอื่นเขาใช้หุ่นยนต์เขาสร้างกันตัวเป็นแสนนะครับ
เออ เออ
เรานี่
หุ่นยนต์ของพี่ใหญ่นี่ตัวเท่าไหร่ไม่เกิน
ตัว หนึ่งก็สองตัวประมาณ30,000
<laughs> สองตัวประมาณ30,000
ครับ
ที่อื่นเขาต้องใช้เทคโนโลยีเต็มที่
เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ไม่รู้ว่าใครเก่งกว่ากันนะครับระหว่างทีมหุ่นยนต์ของผมกับหลวงปู่สวัสดิ์
อ่า <laughs> คือถ้าเราสังเกตสนามการแข่งขันช่วงนี้มีเครื่องรางของขลังหมด
<laughs> แต่ ครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลจนเขาต้องห้ามนะครับเอาไปแขวนไว้ที่ประตูอะไรเงี้ย
เฮ้ย ห้ามด้วยเหรอ
ห้ามแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ห้ามเครื่องรางเข้าสนามฟุตบอลแล้วนะครับ
ครับห้าม <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ไปหาหลวงพ่อก็คิดถึงหลวงพ่ออยู่นะครับ
พี่ใหญ่ได้ขึ้นไปหาหลวงพ่อสวัสดิ์บ้างไหม เดี๋ยวจะขึ้นไปกราบกันนะครับ
ครับหลวงปู่สวัสดิ์ภูมิสาโร
วัด
ป่าแสนอุดม
วัดป่าแสนอุดมครับตรงแยกอะไรตรงนั้น
ตรงนั้นก็
คงหาไม่ยากนะครับชาวอุบลที่ดูอยู่
ครับครับ
นี่นะครับ
ของดีอยู่ที่นั่นนะครับ
ของดีอยู่ที่นั่นนะครับไม่ต้องแสวงหาไกลคนอุบลไปที่นั่น
ครับ ครับ
อย่านี่นะครับหลวงปู่สวัสดิ์นะครับ
หลวงปู่สวัสดิ์
อ่ะ การเล่นของพี่ใหญ่มองว่าไงทุกวันนี้เครื่องรางอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้มันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
ครับ
แต่บางทีก็ ช่วยให้เรา ชนะได้ช่วยให้เรา บรรลุสิ่งที่เราต้องการได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวนั้นนะครับก็พาเราสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันอย่างพี่เทพไป หาหลวงพ่ออะไรนะที่เคยไปหามา หลวงพ่อเสียง
พ่อเสียงพ่อท่านเสียงพ่อใหญ่เสียง
พ่อใหญ่เสียงตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะเพราะว่าเสียดายมากเพราะว่า
อ้าว เสียดายเสียดาย
เป็นหนึ่งใน จอมขมังเวทของเมืองอุบลนะครับเพราะว่าหลายคนไม่
เราไปลงวิชากันมาหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ผู้สืบทอดคืออาจารย์อุ้ย
ครับครับ ครับอาจารย์อุ้ย
อาจารย์อุ้ย
ก็ได้วิชามาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ เดี๋ยวเราจะไปลงซ้ำกัน
ครับก็คง
ว่าลูกศิษย์จะ work ไหม
ก็คง
อาจารย์อุ้ยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ฟรีนะฟรีนะ <laughs> นะตอนนั้นพ่อใหญ่เสียงก็ฟรีเราใช่ไหม
ก็ฟรีครับก็ไม่
ก็ฟรีนะอาจารย์อุ้ย <laughs> ครับผม พี่ใหญ่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็สร้างพระบ้างนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ช่วยหลวงปู่
สร้างพระบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ
ตอนนี้ช่วยหลวงปู่สอสร้างวัดอยู่
หลวงปู่สอนวัดอะไร
หลวงปู่สอนะครับ
หลวงปู่สอวัด
วัดระเบาะหูกวาง
วัดระเบาะหูกวางนะครับ
ก็จะช่วยแกทำโบสถ์อยู่นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็แค่นี้นะครับปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสวัสดิ์
ภูมิสาโร
วัด
ป่าแสนอุดม
ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ